ต่อไปเป็นการปกครอง เมื่อกี้จบอยุธยาไปแล้วนี่เป็นธนบุรี ธนบุรีเนี่ยความที่พระเจ้ากรุงธนมีระยะเวลาปกครองแค่15ปีเท่านั้นเอง ก็เลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอะไรใดๆเลย ถือว่าตรงนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น พอเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ ในช่วงก่อนรัชกาลที่5ก็จะยังคงเป็นแบบ อยุธยาเหมือนกันทุกประการเลย เพียงแต่ว่าพอต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเริ่มมีการค้าขายกับต่างชาติมากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นค้าขายมาทางไหนมาทางทะเล นั้นหัวเมืองชายฝั่งเนี่ยเริ่มที่จะต้องมีความสำคัญละ นะ มีงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นงานตรงนี้เนี่ยเขาให้ใครดูแล ให้คลัง เพราะว่าส่วนมากเป็นเรื่องของค้าขาย ก็ให้เกี่ยวกับคนที่ดูแลเงินทอง คือพระยาพระคลังเนี่ยเป็นคนดูแลหัวเมืองชายฝั่งทะเล ซึ่งตอนนั้นมีกรมท่า ท่าทอทหารไม่เอกท่าเนี่ย เป็นคนดูแล มีชาวต่างประเทศเข้ามาค้าขายนะ เรื่องการค้าเรื่องการต่างประเทศ ก็ให้โกษาธิบดีขึ้นอยู่กับตรงนี้เป็นคนดูแล ก็คือเพิ่มงานแค่ตรงนี้แหละนะ ในยุคก่อนรัชกาลที่5 แล้วก็รัชกาลที่4เนี่ย เป็นกษัตริย์ตอนที่หลังบวชแล้วใช่ไหม พระองค์ก็เปลี่ยนจากสมมุติเทพ มาเป็นกษัตริย์แบบว่า อเนกนิกรสโมสรสมมุติ นะ เดี๋ยวจะให้ดูการสะกดคำนี้นะ อเนกนิกร นะ นิกรก็แปลว่าพลเมืองใช่ไหม สโมสรสมมุติ นะ อเนกนิกรสโมสรสมมุติ คือพระราชาที่ประชาชนพร้อมใจกันเลือกให้เป็นผู้ปกครอง พระองค์บอกว่าพระองค์ไม่ใช่เทวดานะ รัชกาลที่4เนี่ยบวชมาบอกไม่ใช่เทวดา พระองค์เป็นศูนย์รวมของธรรมราชา เทวราชา บิดาราชา แล้วก็ความเป็นประชาธิปไตย ฉะนั้นขอใช้ชื่ออเนกนิกร สโมสรสมมุติในรัชกาลที่4นะ โอเค ต่อไปเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ครั้งที่2ของประเทศไทย ครั้งที่1อยู่ที่สมัยพระบรมไตรโลกนาถ ครั้งที่2ก็คือรัชกาลที่5 มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะ ที่เด่นๆก็คือมีการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเลย เป็นแพทเทิร์นของตะวันตก เดี๋ยวค่อยๆพูดไปว่ามันเหมือนตะวันตกก็คือคล้ายๆปัจจุบันละนะ มีการรวมศูนย์กลางเข้าสู่ศูนย์กลาง เนื่องจากรัชกาลที่5เนี่ยขึ้นครองราชย์ตอนอายุแค่15 อายุ15 เพราะนั้นพระองค์ก็ ต้องมี ขุนนางเป็นผู้สำเร็จราชการช่วงบุญนาคเนี่ยนะ แล้ว ช่วงนั้นเนี่ยพระองค์ก็ไปศึกษาหาความรู้ร่ำเรียนใช่ไหมกว่าจะได้ขึ้นครองราชย์คือตอนอายุ20 ช่วงนั้นพระองค์มีความคับแค้นใจมากเลยขุนนางนี่มันใหญ่มาก นะรู้สึกตัวเองไม่มีอำนาจเลยทำอะไรไม่ได้ต้องผ่านขุนนางแม้กระทั่งตั้งวังหน้าช่วงบุญนาคก็ไปตั้งโดยที่ไม่ปรึกษาพระองค์ พอพระองค์ขึ้นเป็นคิงปั๊บ ยกเลิกตำแหน่งวังหน้า นะตีทำกฎมนเทียนบานเรื่องการสืบสันตติวงศ์แต่งตั้งมกุฎราชกุมารอวชิรบุญนหิตขึ้น นะพระองค์รู้สึกว่าต้องการรวมศูนย์รวมอำนาจเข้ามาที่พระองค์เพื่อได้จัดการไม่ใช่อำนาจอยู่ที่ขุนนางซะใหญ่ขนาดนั้นนะ นั้นสาเหตุของการปฏิรูปของรัชกาลที่ 5 เพื่อต้องการดึงอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางที่เป็นข้อใหญ่ นะแล้วก็ลดอำนาจของขุนนางแล้วก็พวกเจ้าเมืองท้องถิ่นด้วย เราก็อยากให้ประเทศมันทันสมัยมากขึ้นการทำแบบเดิมเนี่ยมันไม่สามารถพัฒนาได้ นั้นตอนนั้นเป็นยุคที่จักรวรรดินิยมการล่าอาณานิคมมาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พัฒนาเราจะสู้ไม่ได้นะและจากการที่ช่วงที่พระองค์ได้ไปเสด็จดูงานต่างประเทศทำให้เห็นว่าประเทศอื่นเขาทำยังไงกัน พระองค์ก็เลยกลับมาปฏิรูปการปกครอง นะ มีการระบบราชการ บริหารส่วนกลางเนี่ยก็มีการตั้งสภาขึ้น2อันเรียกว่าสภาส่วนพระองค์อันหนึ่ง สภาส่วนพระองค์นี้เอาไว้เหมือนองคมนตรีเอาไว้เป็นที่ปรึกษาของพระองค์เอง นะปรึกษาพระองค์จะปรึกษาเรื่องอะไรก็มาปรึกษากับสภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์ อีกสภาหนึ่งก็คือสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดินหรือเสนาสภา นะมี2สภาอันนี้ก็คือแต่งตั้งคนที่มีความรู้เอาไว้เป็นที่ปรึกษาเอาไว้เวลาจะออกกฎหมาย นะต่อมาก็ยกเลิกไปแล้วเปลี่ยนใหม่เขาเรียกว่าเป็นรัฐมนตรีสภาขึ้นมาประกอบด้วยเสนาบดีแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อเอาไว้บริหารปรึกษาเรื่องบริหารแผ่นดินนะเพราะฉะนั้นโครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างแผนผังแบบนี้นะ คือยุครัชกาลที่5มีกษัตริย์นะส่วนกลางส่วนภูมิภาค นะทีนี้ ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค ส่วนกลางที่แต่ก่อนเป็นราชธานีนะเราไม่เอาแล้วราชธานีแล้วก็เวียงวังคลังนาอะไรเนี่ยยกเลิกจากจุดสดมทั้งหมดจะเป็น2ส่วนนะมีสภาที่ปรึกษาที่2แบบสภาที่ปรึกษาแบบของส่วนพระองค์ก็คือองคมนตรีสภากับสภาที่ปรึกษาส่วนแผ่นดินนะอีกอันหนึ่งคือตั้งทางด้านเป็นกระทรวงอันนี้ปรึกษาอันนี้ทำงานก็คือเป็นกระทรวง นะมี12กระทรวง นะมี12กระทรวง ส่วนภูมิภาคล่ะทรงทำอะไร ภูมิภาคให้ตั้งเป็น ไม่มีชั้นนอกชั้นในแล้วแต่ก่อนมีชั้นนอกแล้วก็แบ่งออกเป็น เอกโทตรีใช่ไหม จัตวาเป็นผู้ล้างอะไรเนี่ยไม่เอาละ เปลี่ยนจริงๆนะเปลี่ยนภาพหมดเลยนะไม่มีลักษณะภาพเดิมหลงเหลือเลย นะภูมิภาคแบ่งเป็นมณฑลมณฑลให้นึกถึงประมาณภาคอะใหญ่ๆมณฑลแล้วลงมาเป็นเมืองแล้วลงมาเป็นอำเภอตำบลหมู่บ้าน นะแล้วก็ส่งข้าหลวง ไปดูแลมณฑล คือสี่ห้าเมืองก็รวมกันเป็นมณฑลนะแล้วในเมืองก็จะเป็นระดับอำเภอตำบลหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง นะ ช่วง 2475 ก็เปลี่ยนจากคำว่ามณฑลมาเป็นจังหวัด นะ แล้วก็ มีการตั้งการปกครองส่วนท้องถิ่นซ้อนเข้ามาอีกอันหนึ่งแต่ทดลองนะทดลองอยู่2ที่ที่แรกจะอยู่ที่กรุงเทพนะ ที่แรกอยู่ที่กรุงเทพตั้งสุขาภิบาลกรุงเทพ แล้วก็อีกอันหนึ่งตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอม ที่2448นะ แต่อาจจะถือว่าที่ท่าฉลอมเนี่ยเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นจริงๆเพราะกรุงเทพนี้ก็ยังถือว่าเป็นราชธานีใช่ไหม นั่นก็ลองดูภาพรวมอีกทีดูไกลๆอย่างนี้จะได้เห็นเป็นภาพรวมนะรัชกาลที่5ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคส่วนกลาง ก็จะให้กระทรวงอันนี้กับผู้ที่ปรึกษา นะกระทรวงก็ดูแลไปที่ปรึกษาก็ที่ปรึกษาของพระองค์กับที่ปรึกษาส่วนแผ่นดินนี่เป็น ขุนนางที่มีความรู้อันนี้ก็คือขุนนางที่พระองค์ต้องการที่เอาไว้ปรึกษาส่วนตัวนะส่วนภูมิภาค นะยกเลิกไอ้ ผู้รั้งยกเลิกตีโทจัตวาอะไรละเมืองเอกเมืองโทเมืองตรีอะไรยกเลิกมาละเป็นมณฑลจังหวัดเมืองตำบลอำเภอเนี่ยนะแล้วก็มีการทดลองปกครองส่วนสุขาภิบาล นะ เป็นการจัดระเบียบ แบบท้องถิ่น นะ ซึ่งสุขาภิบาลเนี่ยมันก็มีหน้าที่ดูแลกิจการ ในท้องที่ที่กำหนดนะพวกทำลายมูลฝอยทำลายขยะจัดการสร้างส้วมดูแลสิ่งปลูกสร้าง นะ ซึ่งอันนี้เริ่ม ทดลองอยู่ที่มีกรุงเทพกับที่ ท่าฉลอมนะ ซึ่งถ้าเกิดสำเร็จก็จะค่อยๆขยายไปท้องถิ่นอื่นๆด้วย ผลของการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการปกครองรัชกาลที่5ในลักษณะนี้ เกิดอะไรขึ้นสรุปว่าผลเกิดยังไงก็คือจะเห็นว่าการปกครองเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างเหมือนบิดาปกครองลูกเหมือนในสุโขทัยผสมผสานเทวราชาในอยุธยา นะ ซึ่ง คือเอาข้อดีของทั้งสองอันมันอยู่ใกล้ชิดกันคือเป็นระบบแต่ยังใกล้ชิดนะเป็นการรวมอำนาจที่แท้จริงเลยเข้าสู่ศูนย์กลางเข้าสู่พระองค์ นะ ทำให้สะดวกต่อการพัฒนาที่ทันสมัยในต่อไป นะมีความเป็นเอกภาพมีความมั่นคง นะทำให้รัฐบาลกลางเข้มแข็งรัฐบาลกลางก็หมายถึงพระกษัตริย์นะ มีภูมิคุ้มกันจากประเทศมหาอำนาจที่จะตั้งท่ายึดเรา อันนี้สำคัญมีการปกครองแบบสุขาภิบาลเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการปกครองมากขึ้นเป็นการปูพื้นฐานของการปกครองท้องถิ่นแบบเทศบาล ในระยะต่อมาซึ่งเป็นพื้นฐานของประชาธิปไตย นะ การปกครองในยุคของร5มีอะไรที่แปลกขึ้นมาก็คือมีการเสด็จประพาสต้นแล้วก็เสด็จประพาสยุโรป นะ เริ่มประพาสต้นนะสาเหตุที่มีการเสด็จประพาสต้นเกิดเนื่องจากว่าพระองค์ทรงตรากตรำภารกิจมานานนะ ทำให้แบบนอนไม่ค่อยหลับละ <laughs> จริงๆแพทย์ก็เลยทูลให้ไปพักผ่อนก็เลยทรงแปรพระราชฐานไปบางปะอินพอไปถึงบางปะอินก็ต้องไปทางน้ำใช่ไหม นะก็มามีการแวะพัก นะ ก็เลยรู้สึกว่าไปอย่างนี้ก็ใกล้ชิดประชาชนก็เลยให้เสด็จต่อไปก็เลยทรงเสด็จจริงๆเป็นแบบประพาสต้นโดยที่ไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ประชาชนรู้ว่าเป็นกษัตริย์นะทรงไปอย่างเงี้ย2ครั้ง คือทรงขึ้นครองราชย์ประมาณ2411นะ ปกครองไปสักพักหนึ่งก็คือประมาณสัก30กว่าปีแล้วก็เสด็จประพาสต้นครั้งที่1แล้วหลังจากนั้นก็มีอีกครั้งหนึ่งครั้งที่2นะครั้งแรกก็ไปที่บางปะอิน การที่ไปเสด็จประพาสต้นเนี่ยมีผลดียังไง ผลดีก็คือรัชกาลที่5เนี่ยก็จะรู้ทุกสุขของพระสงฆ์นิกรด้วยตัวของพระองค์เอง นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทรงทำนุบำรุงวัดด้วยแล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆด้วยแล้วก็พลานามัยก็สมบูรณ์ดีนะ ต่อไปเป็นเรื่องเสด็จประพาส ยุโรปเดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกันนะและหัวเมือง